สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาบ่น patch ใหม่กันดีกว่าอ่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับความน่ากังวลใจของ patch ต่อไปใช่ไหมแล้วพอมาใน patch นี้ปุ๊บโอ้โหปรากฏว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ แล้วก็มีหลายจุดที่น่าท้อใจน่าเป็นห่วงนะครับ ว่าอนาคตในเกมจะแย่ลงกว่าเดิมเนอะอ่ะเดี๋ยวเราก็พาไปดูกันในแต่ละประเด็นเลยดีกว่านะครับ ไปคุยกันที่ arena กำลังจะพังก่อน ใช้คำว่ากำลังจะพังเลยครับ ถ้าคุณดูจาก meta ณปัจจุบันเนี่ยคือทีมแม่งมีอยู่ทีมเดียว หรือ สอง ทีมแค่นั้นเองแล้วจะเป็นทีมที่ถือว่าจำเจมากครับ ไม่ค่อยมีความแตกต่าง และที่น่าหนักใจกว่านั้นคือคุกกี้ Epic ใน arena เนี่ยแม่งพังไปแล้ว ตั้งแต่ patch ก่อนหน้านี้ patch ก่อนหน้าจะเป็นทีมพวกหนึ่งแท้งอะไรก็ว่าไป แต่ทีมนั้นน่ะมันไม่ต้องใช้ Epic ก็ได้เออแต่ว่าใน patch นั้นน่ะมันยังพอมีทีมที่เป็นสองแท้งฟินันเซีย พอมาใน patch นี้ปุ๊บโอ้โหหนักเลยครับ ไม่เหลือแล้วทีมที่เป็น Epic จะเป็นทีม Beast ทีม Ancient Legend แทน <laughs> แล้วไงอ่ะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคนที่เปิดไม่ได้พูดตามตรงนะ ไม่ต้องตายแล้วครับตายไปก็เหนื่อยพอถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบคนเขามีกันครบแล้วอ่ะคุณสู้ไม่ได้ใช้คำว่าสู้ได้ก็คงจะลำบากอ่ะเออคงจะเป็นคนที่ของแบบน้อยกว่าคุณจริงๆดังนั้น ถ้าตายแบบจริงจังนะ ไม่มีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ พักเลยเหนื่อยฟรี ดังนั้น meta arena ค่อนข้างจะพังนะครับเนี่ยโอ้โหดูเลยเนี่ยเห็นไหม rank อันนี้คือยังไม่สูงมากก็จะพอเห็นฟินองเซีย แต่พอขึ้นแบบหลักพันต้นหลักพันห้าร้อยเนี่ยโอ้โหเละใช้คำว่าเละนะครับ อันนี้คือจุดที่น่าเป็นห่วงมาก ระยะยาวมีผลนะครับ มือใหม่เนี่ยคุณตัดโอกาสในการไต่ rank ไปได้เลย หรือคนที่ไม่มีตัวหนึ่งเละอืมต่อมานะครับการมาของ Beast ใหม่มีผลจริงๆ อย่างเจ้า Burning Spike เนี่ยตอนแรกแอบคิดว่าเฮ้ยเกมคงจะอ่าให้ใส่แค่ตัวใดตัวหนึ่งอย่าง Mythic ก็ Mythic ตัวเดียวหรือว่าจะเป็น Burning ก็ Burning ตัวเดียวใช่ไหมแต่พอมาในช่วงหลังผมไม่รู้ว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขอะไรนะมันกลายเป็นว่าใส่คู่กันได้ ก็ลามปามไปถึง arena นั่นแหละ พังเลย <laughs> ต้องเล่นคู่กันสองตัว ใครล่ะจะบ้าใช่ไหมมี Mythic เอาเอา Snap ใส่แทนเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องไปคู่กัน อันนี้เราเข้าใจแต่เกมคือแบบมึงทำสมดุลพังอ่ะและตัวนี้นะครับตอนแรกแอบคิดว่าเกมคงจะมีบทเรียนจาก Mythic ที่แบบมัน over spec ไปเว้ยเป็น meta ทุกโหมดอันเนี้ยมันก็ว่าหนักแล้ว ตัวนี้นั่นเป็นเหมือนกันเปี๊ยบเลย ลงด่านนะครับถามว่ามีทีมที่ทดแทนได้ไหมมี แต่การที่คุณจะเล่นจบโหมด Beast ระดับยากได้เนี่ยมันอาจจะต้องพึ่งพาเขา แล้วยากก็ยากจริงๆแต่สุดท้ายอ่ะใครไม่มีนะคุณ เหนื่อย ใช้คำว่าเหนื่อยมาก ต่อมา arena อันนี้แน่นอนอยู่แล้วขาดไม่ได้ครับ เราเข้าใจว่าเออเป็นเกรดเนี้ยเขาขายมาเล่น arena ธรรมดา แต่บอสกิลแม่งนั้นมีผลเหมือนกับ Mythic เป๊ะเลยทุกคนบอสมังกรนะครับปัจจุบันเนี้ยเราอาจจะยังไม่ได้ตีกัน เพราะว่าซีซั่นเนี้ยที่อัดคลิปเป็นการตีบอสอ่าเทวทูตกับเชเอมใช่ไหมก็จะไม่ค่อยเห็นผล แต่ซีซั่นต่อไปนะครับ มันจะเริ่มมีทีม Burning Spike ในการตีบอสมังกร และทีนี้ละมึง meta มังกรก็พังอีกครับ เหมือนตอนที่มี Mythic มาเลย ตอนนั้นใครไม่มี Mythic เนี่ยแต้มเท่าไหร่พันพันห้าก็ว่าหนักแล้ว แต่พอมี Mythic ปุ๊บแต้มมันไปนู่นเลยสี่พันห้าแต่ตอนเนี้ยต้องใช้ Burning Spike แล้วคนก็เปิดยังไม่ค่อยจะได้กัน ดังนั้นมันก็จะเละเทะมากกว่าเดิมนะครับ เห็นผลเลยว่าบิทใหม่เนี่ยทุเรศมาก ต่อมาเรื่องการปรับ rate หลายคนก็แอบดีใจกันว่าเอ้ยมันดีขึ้นใช่ไหมมันมันดีขึ้นจริง อันนี้ผมกล้าการันตีเลยว่า rate ออกทั่วๆไปเนี่ยโอเคขึ้นนะ เนี่ยอย่างตู้ธรรมดาเนี่ยก็สุ่มได้ epic เยอะขึ้นได้ตัวเก่าๆเยอะขึ้น แต่บิสใหม่ก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่หรอกก็ยังไงนะครับ ต่อให้ดีโคตรดีแค่ไหนก็พึ่งดวง <laughs> จริงๆ ให้แบบ rate ออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่ถ้าดวงคุณเน่าก็เปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมมองว่าไม่ได้มีผลต่อการเล่นหรอกไอไอ rate ที่เขาว่าปรับเนี่ยมันก็แค่ช่วยแค่ระดับหนึ่ง แต่ระยะยาวก็ยังถือว่ายากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดันมีผลสู้คุณไปแก้ไขความเหลื่อมล้ำตรงนี้น่าจะมันกว่านะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ ต่อมาต่อมาก็จะเป็นจุดที่คุกกี้ epic ในยุคนี้มันไร้ค่าไปแล้วนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นจุดที่หลายคนเนี่ยสิ้นหวังที่สุดนะครับ เกมนี้ผมพูดตามตรงเลยว่าเล่นมาตั้งแต่วันที่มันเปิดเซิร์ฟมาจนถึงวันนี้ไม่เคยขาดการ login เลยแม้แต่วันเดียวเล่นทุกๆวันใช้เนื้อครบทุกวันนะครับ แต่พอมาในช่วงนี้รู้สึกว่าเอ้ยเราแบบไม่รู้จะเข้ามาเล่นอะไรแล้ว ไม่รู้ว่าจะเข้ามาอะไรที่มันเป็นแรงจูงใจให้เราเล่นอ่ะสมัยก่อนยังมีคุกกี้ epic บางตัวที่แบบเออมันมันพอจะเล่นได้สนุกสนาน ถึงแม้จะมี Ancient Legend มีตัวนู้นตัวนี้เข้ามา มันก็ยังไปกับเขาได้ ยังมี epic เข้ามาแซงแต่ในยุคยุคนี้คือมันมันไร้ค่าไปแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไล่ให้ดูอีกครั้งเราเคยไล่ไปแล้วนะครับ ต้นปีนะครับ ต้นปีที่มีมาหนึ่งตัวจะเป็นจอมโจรคุณธรรมจริงๆนับเป็นตัวปีเก่าก็ได้ มันมาต้นเดือนมกราเลยประมาณวันที่สามวันที่สี่น่าจะประมาณนั้นนะ ก็นับเป็นคุกกี้เก่าเนี่ย พอมานะครับ เป็นตัวกระจอกอย่างไอ้นี่เลย ลิลลี่ขุนเขาอ่ะเมอร์คิวรี่นะครับเนี่ยโอ้ยมัชชาอ่ะว่าไป เออบัสเตอร์โลเนี่ยทุกคนคาดหวังกันว่ามันจะเก่งเนี่ยแสงอเลเล่หอยเม่นนะแฮ่แท้ไม่ค่าโอ้โหกระจอกนี่ครับ ดอกท้อท้อจริง <laughs> มีมาที่พอใช้งานได้ก็คือล่าสุดจะเป็นเจ้าประการลังดาวแต่มันก็เป็นแค่ตัวตีบอสกิลใช่ไหมและบอสกิลมันไม่ใช่ damage หลักคนก็ไม่ต้องเปิดดาวเยอะก็ได้สามดาวสี่ดาวก็ยังตีบอสได้คะแนนสูงเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ damage ไงเออมันเป็นแค่ตัว support ในการ run skill นะครับแทบจะไม่มีผลเท่าไหร่ดังนั้นตัวเนี้ยเป็นตัวที่หลายคนคาดหวังเพราะว่ามันเป็น patch ใหม่ดูจากคลิปอัปเดตแล้วแบบโอ้โหพ่นพลังเหมือนจะโหดจัดเลยแต่พอมันเข้ามา น่าสิ้นหวังมากครับ เขาไม่ได้ใส่ใจแล้ว หลังจากนี้นะ ผมจะไม่เปิด Epic จริงๆจังๆแล้วนะครับ เปิดแค่รีวิวดาวสองดาว พอพูดตามตรงเลยว่ามันทุเรศเนี่ย ผมยังไม่อยากปั้นไอ้นี่เลย มีนะ แต่ว่าไม่ใส่แล้วครับ มันมันเปลืองของฟรีอ่ะ เออ ถ้าเกมยังไม่แก้นะครับ อนาคตนะ ผมว่าพังไปขาย Legend Ancient อย่างเดียวเหอะ เรารู้กันอยู่แล้ว แล้วเกมก็จะค่อยๆ drop ลงไป คนจะค่อยๆเลิก เพราะตรงนี้แหละครับ ผมพูดตามตรงเลยนะว่า มันต้องมี Epic เว้ย เป็นเกรดที่ทุกคนเนี่ยมันต้องเข้าถึง ทุกคนต้องจับต้องได้ครับ เมื่อคุณเอาเกรดนี้ออกไปกลายเป็นว่าไปขายเกรดสูงกว่า Epic แล้วใครมันจะเปิดได้บ่อยๆ ถามหน่อย มือใหม่กว่าจะเปิดได้คุณลองพิมพ์ดิกว่าจะได้ Mythic เนี่ย คนที่เริ่มต้นเล่นอ่ะ ถ้าดวงไม่ดีกี่วัน ต่อให้คุณไปทำอาการันตีตรงนี้ด้วยไอ้ไอ้กล่องพิเศษเนี่ยมันใช้ สามร้อย กว่าจะเก็บได้ ถ้าไม่เติมเนี่ยแม่งเป็นเดือนนะสองเดือนได้นะครับ ผมลองมาแล้วกับบาง ไอ ดี อ่ะ โอ้โหดังนั้น meta ทุกอย่างกำลังจะพังตั้งแต่ arena เนี่ยผมว่าพังแล้ว Boss Guild เดี๋ยวดูซีซั่นหน้า ถ้ายังเปิดไม่ได้ Mythic อีก อ่ะ ไม่ใช่ Mythic ถ้ายังเปิดไม่ได้ Burning Spike อีก แล้วมันดันเป็นทีมที่ damage สูงแบบจัดๆเนี่ย ผมว่า Boss Guild พังหนักกว่าเดิมนะครับ มันก็จะลามไปเรื่อยเลยอ่ะลงด่านนี้ยังพอมีทีมทดแทนได้แต่ระยะยาวอ่ะ ผมว่าถ้า Epic มันไร้ค่าแบบนี้วันใดวันหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยแหละจะจะรู้สึกท้อกว่าเดิม <laughs> และจะไม่ค่อยอยากเล่นแล้วนะครับ อืมทั้งที่เราก็คิดว่าเราของแน่นนะแต่ยังสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้เลย อันนี้เกมต้องไปทำการบ้านนะครับ อ่ะ เหลือแค่ประมาณ สอง เดือนในปลายปีนี้ทุกคนยังมีหวังกับ Epic ใหม่ไหมส่วนตัวผมจะไม่หวังแล้วนะครับ ถ้ามันเข้ามาแล้วดูจากสถานการณ์แล้วมันมันเหมือนจะขายตัว Ancient Legend นะครับ เราอยากไปเล่นเลย แล้ว patch หน้าเนี่ยเหมือนจะขายโกชิตด้วยมั้ง อืมโกชิตอเวกผมว่าหนักเขาว่าหนักเลยนะครับ Epic สิ้นหวังมาก โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ